สวัสดีครับมื้อนี้นะครับพามา เบิ่งควายนะครับ เป็นลูกผสมมูล่านะครับ
อ่า
ครับผม สวัสดีครับพ่อพ่อชื่อหยังครับ
ชื่อหนุ่ม
อ๋อพ่อหนุ่มนะครับ
อ่า
พ่อเลี้ยงไอ้ที่อยู่ที่นี่ที่ไหนนะพ่อบ
ที่เคลำ
บ้านแคลำ
บ้านเคลำหมู่หก
หมู่หกตำบลอะไรนะครับ
ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนา
อ๋อตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก
อ่า
นครนายกนะครับ เลี้ยงกี่ตัวครับพ่อ
สิบสองตัว
สิบสองตัว คุณพ่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อหนุ่ม
พ่อหนุ่มนะครับ เลี้ยงมานานยังครับพ่อ
โอ้ยเลี้ยงหลายปีแล้ว
อืม
เลี้ยงไว้สิบหกปียี่สิบปีแล้วมั้ง
ราคาเป็นไงครับพ่อช่วงนี้
ราคาพอใช้ได้ ปล่อย ตัวผู้พ่อมันไปตวงก็เจ็ดหมื่นห้า
ครับ
แล้วบอกก็แปดหมื่นก็ต่อห้าพันเหลือเจ็ดหมื่นห้า
อ๋อ คุณพ่อมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
นะมีอยู่บ้านจำไม่ได้
อ๋อ เบอร์โทรจำไม่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูฝูงควายนะครับ
อ่า อ่าเนี่ยถ่ายดู
อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
อ่ะ
นี่ก็เป็นน้ำคลองนะครับ พี่น้อง คลองมันแห้งนะครับ ก็จะมีหญ้าป้องหญ้าขนนะครับ ก็ถือว่า สำบายนะครับช่วงนี้ เบิ่งนะครับ โอ้หญ้างามนะครับนี่ ลง กินขางคลองเลยนะครับ ของพ่อหนุ่มนะครับ เดี๋ยวผม ย่างขึ้นทางเทิงนะครับ เพราะว่า ควายมันสิตื่นนะครับ ภาพก็ดีสั้นแน่นะครับ ขออภัยนะครับ ผม สั่งซื้อไม้กันสั่นไปแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจสิได้นะครับ เป็นเลือดมูล่านะครับ ผสมควายไทย กะเลือดกะถือว่าบ่ติดมูล่าสูงปานใดนะครับ ห้าสิบห้าสิบให้ลูกงามนะครับนี่ ลูกเหลืองนะครับ กลมสุโตนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลัดท้ายข้างหน้านะครับ อากาศดีๆนะครับพี่น้อง ตื่นผมจักหน่อยนะครับ ก็เข้าใกล้บ่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ามันตื่นนะครับ โอ้ มีลูกนะครับ ตัวผู้หลายนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะครับ ตัวผู้ ห้าตัวนะครับนี่ มีตัวผู้อยู่ห้าตัวนะครับ โอ้ ลืมขึ้นมาครับเนี่ย หวงหวงหวงนะครับตัวเนี้ย ตัวนี้น่าจะเป็นจ่าฝูงนะครับ กะเบิ่งเป็นบรรยากาศไปนะครับ คลิปนี้ว่าอาจค่อนข้างสิหวงจักหน่อยนะครับ เพราะว่าผิดกินนะครับ เบอร์โทรกะพ่อละจำบ่ได้นะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ หรือสนใจผ่านมาอยากได้นะครับ ก็ลองมา อยากมาเบิ่งนะครับ ก็ลองมาถามหานะครับ ตามที่อยู่ที่คุณพ่อเพิ่นบอกไว้นะครับ เพราะว่าแถวนี้มีเจ้าเดียวนะครับที่เลี้ยง ก็คงตามหาสิบ่ยากนะครับ อยากมาเล่นมาเที่ยวก็มาได้นะครับ แต่ว่าเรื่องซื้อขายก็มา มาเว้ากันเอานะครับ เพราะว่า ผมว่าพ่อค้าทางนี้ก็สิหลายคือกันล่ะครับ มาเบิ่งบ่ขาดสายนะครับ มีแม่ใหญ่อยู่สี่แม่นะครับ ที่ว่าเป็นแม่พันธุ์ สิมีลูกอยู่ ห้าโตวนะครับ ห้าโตวตัวหนึ่งก็มัน ได้ปีกว่าแล้วนะครับ ได้น้อง ได้น้องมาแล้วก็เลย เป็นจำนวนห้าโตวนะครับ บางคนอาจสิว่ามีแม่สี่แม่คือมีลูกห้าโตวนะครับ เพราะว่ามันได้น้องแล้วนะครับ ตัวหนึ่งมันก็ อายุปีกว่า สิเข้าสองปีแล้วนะครับ อายุหลายกว่าหมู่ รุ่นๆกำลังงามนะครับนี่ จุดเด่นนะครับ จุดเด่นของมูล่าก็คือ น้ำนมนะครับ นี่ก็เป็นมูล่ากลางๆนะครับ ขนาดอาจสิบ่ ใหญ่ปานใดเพราะว่าเลือดเขาอาจสิบ่ได้สูงนะครับ น้ำนมดีนะครับ สังเกตเบิ่งลูก อ้วนสุโตนะครับบ่ว่าแม่ใดแม่น้อยแม่จ่อยนะครับ แม่โครงสร้างน้อยๆก็ ลูกก็อ้วนดีนะครับ อ้วนกลมดีนะครับ เพราะว่าน้ำนมเขาดีนะครับ เพราะเป็นสาย ควายนมนะครับ มื้อนี้ก็สิไปหา ลุงออดนะครับ เห็นฝูงควายนะครับข้างทางก็เลยจอดถามจอดถ่ายให้ พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ โอ้อันนี้มีตัวผู้ ตัวนี้นะจะเป็นพ่อพันธุ์นะครับเนี่ย สีหวงๆจักหน่อยนะครับ อาการมีอาการหวงๆนะครับ ตัวผู้ตัวนี้ก็ น่าจะสองปีกว่านะครับ ไม่เห็ดพันธุ์นะครับ ลักษณะเนื้อหนังดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นนุ่มน้อยอยู่นะครับ พื้นที่กว้างนะครับ โอ้หญ้าหลายขนาดนะครับ ฝนตกมาแล้ว แต่หญ้าในคลองก็กินบ่เบิดนะครับ เพราะว่า มีอยู่เจ้าเดียวนะครับ ที่มาเลี้ยง สวยงามนะครับ สะออดลูกนะครับ กลม กลมดีทุกตัวเลยนะครับ ยามมื้อเช้านะครับ ช่วงนี้ก็ยามมื้อเช้าประมาณเก้าโมงนะครับ อ้วนคักนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับให้บ่าวม็อบนะครับกับช่อง YouTube ว่าประชินาฟาร์มนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้การ เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผม มื้อนี้ก็ขับมอไซค์จากกรุงเทพมา ประมาณสิร้อยโลแล้วนะครับนี่ ก่อนสิฮอดบ้านนาเนี่ยครับ ประมาณร้อยกิโลนะครับขับมอไซค์มาสองชั่วโมง ต่อไปก็สิไปหาลุงออดนะครับ ถ่ายควายมูล่าของลุงออดให้เบิ่งนะครับก็ประมาณอีก ยี่สิบกิโลนะครับถึงสามสิบโลนะครับสถิฮอด คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ